ครับผมสวัสดีครับคลิปนี้ก็มาดูกันเช่นเคยนะฮะ อัปเดตกันเหมือนเดิม ดีดีอยู่ดีอยู่ แต่น้ำมันเป็นฟองนะ ก็ ตอนที่ให้เป็นน้ำประปามันก็ขึ้นฟองนะ ผมว่ามันน่าจะเกิดจาก เขาเรียกว่าอะไร คาวปลา น่าจะเป็นอย่างนั้นนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่มันขึ้นฟอง ตอนให้เป็นน้ำประปามันก็ขึ้นนะตอนให้เป็นน้ำแบบ ตามคลองมันก็ขึ้น แล้วทำไมมันน้ำมันแรงแรงมากนะฮะ <laughs> วางไว้นะฮะ นี่แล้วกัน น้ำมัน ซึมออกนะครับ เนี่ยน้ำมันซึมมานี่แล้วเนี่ย มันหยดตามไม้ไผ่แล้วนะ เนี่ยน้ำมันซึมมาเนี่ยแล้วนะ ขอบวงแล้ว แต่ค่อยเติมเข้าไปอีกนะครับผม ไม่มีปลาตายนะผมมองแล้ว โอเคเดี๋ยวค่อยมาให้หัวอาหารนะครับ จะเปิดไว้ก่อนเดี๋ยวมาถ่ายคลิปให้ความรู้อีกเปิดไว้ให้กระโดดละ ใบหูกวางเริ่มร่วงแล้วนะฮะ เต็มแล้ว ไหนดูสิ โอเคปกติ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นหัวอาหารเม็ดใหญ่แล้วนะเม็ดเล็กมัน งั้นๆแล้วอ่ะนะฮะ <laughs> เดี๋ยวจัดหัวอาหารเม็ดใหญ่ไปให้ นะครับ ในตัวนี้เนี่ยไอตัวก้านดอกของใบไอต้นหูกวางเนี่ยนะครับชอบเข้าไปอุดในเนี่ยแต่น้ำยังแรงอยู่นะ โอเคเลยใช้ได้ ไม่มีปลาตายนะครับ ตัวนี้จะเป็น วงปลาใหญ่นะครับ ก็ ที่จริงเดี๋ยวค่อยมาว่าเดี๋ยวมาว่ากันเรื่อง อาหารนิดนึงเนาะคลิปให้ความรู้นะฮะก็ยังไงก็ติดตามชมแล้วกันเนาะ ส่วนคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับมาอัปเดตให้ดูการเปลี่ยนแปลงของปลานะครับมีปลาตายไหมสภาพน้ำเป็นยังไงแต่ในแต่ละวันนะครับผม ก็โอเคครับเดี๋ยวติดตามชมนะฮะคลิปต่อไปนะครับผมโอเคฮะ